รักก้อนแคบเนี่ยชูนกิกลางออกมาบนน้ำเล่ทั้งใไบไม่มีแรมนองถั่วชั่วขนาดมันไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำให้ทุกๆอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องยกดมองเธออย่งไม่มีเงินไขเพียงแค่เสี้ยวนาทีแต่เป็นเวลาที่นานๆเดียวไ้ only one แค่เธอเท่านั้นที่ต้องการาเธอเปลี่ยนทุกทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอดกาทีา่ยุดเวลาดตา ถ้ายึดเวลาถ้ายุดเวลาที่สั้นในตรงนี้ความเร็วกับแสงกว่าที่จะหยุดเวลาหมดแรงจนเดินสุดหยุดเมื่อตอนที่หยุดจะหันมาไม่ว่าเป็นใครก็หันตาเธอทำให้โลกทั้งใบหันฉันลงทุกอย่างดูวยความจะสดใสว่าตอนที่เธอทำหน้างงชีบอกหน่อยท้าไม่เคยถึงดูดี Tell me what you want I'll give you what you need แอบยิ้มแอบมองไปอยู่ไกลก็สายแล้ว k w h a t s going on อยู่ตรงนี้ไม่อยากไปไหนเลยเธออาจไม่รู้เธออาจไม่รู้ว่าใครก็ชอบเธอ All you care ใ,ใจมบเลิมเปลี่ยวไปมันสายลมและเธอจะรู้ตัวไหมว่าความใจจลายวรมเปนลกทั้งใบไม่มีแหวนนงทมถนชั่วขนาดนั้นไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอจะไมีทุกๆอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องยุดมองเธออย่งไม่มีเงือนใขเพียงแค่ชั่วนาทีแต่เป็นเวลาที่นานๆเดียวได้ o อน y o n คแค่เธอเท่านั้นที่ต้องการถะเปลี่ยนทฤษฎีให้เปลี่ยน,ยน,ยน,ไ,ยนไปตลอดการที่อยู่กัล เธอทำให้ฉันนั้นอยู่ในฝันแทบแทบจะไม่มีเวลาตื่นอยากจะลองหลับตาแต่เธอได้มองกลับมามันคลับคลายคลับคลายแล้วเธอกับเธอหลับลาไม่ได้ยิงความคูดเลยก็คำทำตัวให้ฉันเป็นได้แค่คนที่เธอไม่เคยจะจำมันเวทมนตร์ยิ่งสลายดั่แม่จิตย่าเล่นคนไม่เคยยึดติดเธออยู่ที่ไหนและเล็ดลอดแฮปปี้ไม่รู้ชะนี ถ้าตื่นขึ้นมาในคืงนี้ทั้งโลกนั้นมีแค่สองเราเหมือนที่ในฝันเอาไว้เธอคงไม่เข้าใจมันอาจจะมีสักวันไม่ว่าจะนานเท่าไหร่เวลาลทั้งใบไม่มีแรงโน้มถ่วงชันน่วขณะมันไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำให้ทุกทกอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องหยุดมองเธออย่งไม่มีเงื่อนไขเพียงแค่อนา,านทีได้เป็นเวลาที่นานเยได้นน you only one แค่เธอเท่านั้นที่ต้องการ เธอเปลียล่ยนทุกทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอดกาลที่หยุดเวลาได้สายตาเธอที่หยุดเวลาที่หยุดเวลาได้สายตา